อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกลูกหลานหลานทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาและพร้อมใจกันที่จะนั่งลงและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟังก็ขอให้พวกเราได้สารภาพความบาปที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 22 มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงฝึกที่จะวางใจในเราให้มากขึ้นทุกๆด้านของชีวิต สิ่งใดก็ตามที่ทำให้เจ้ากังวลเป็นเหมือนโอกาสที่จะช่วยให้เจ้าเติบโต แทนที่จะวิ่งหนีจากความท้าทาย จงเติมใจรับมัน ขออภัยค่ะ จงเต็มใจรับมันไว้ และรอคอยพระพร ซึ่งเราได้ซ่อนไว้ในความยากลำบากเหล่านั้น หากเจ้าเชื่อว่าเราเป็นผู้ควบคุมอยู่เหนือทุกแง่มุมชีวิตของเจ้า เจ้าก็จะสามารถวางใจในเราได้ในทุกสถานการณ์ ลูกเอ๋ย อย่าได้เสียเวลาและคิดเสียดายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หรือมัวแต่คิดว่ามันควรจะเป็นเช่นไร จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ยอมรับสิ่งต่างๆ ดังเช่นที่มันเป็น และแสวงหาวิถีทางของเราท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้นเถิด ความไว้วางใจเป็นเหมือนผู้ช่วยที่เจ้าสามารถพึ่งพิงได้ในยามที่เจ้าเดินไปพร้อมกันกับเรา หากเจ้าวางใจเราอย่างสม่ำเสมอ ผู้ช่วยคนนี้ของเราก็จะช่วยแบกภาระหนักที่เจ้าแบกอยู่ จงพึ่งพิงวางใจและมั่นใจในเราด้วยสุดใจและสุดความคิดของเจ้าเถิด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 52 ข้อ 8 ส่วนข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียว สดในพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิรันดร สุภาษิตบทที่3ข้อ5ข้อ6จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ไว้ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์เองจะทรงทำให้ วิถีของเจ้าราบรื่นอาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกคอย ดูแลตักเตือนสั่งสอนไม่ให้ลูกนั้นได้ ลงไปในทางผิดและอยากให้ลูกทุกคนพ้นจากความทุกข์ไม่แบกภาระหนักให้ฝากไว้กับพระองค์พระองค์ได้ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยอย่าได้เสียเวลาและคิดเสียดายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหรือมัวแต่คิดว่ามันควรจะเป็นเช่นไรจงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันยอมรับสิ่งต่างๆดังเช่นที่มันเป็นและแสวงหาวิธีของเราท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้นเถิดอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกจะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ลูกจะเป่าประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ให้กับทุกๆคนได้เห็นความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์และความรักที่พระองค์มีต่อลูกและทุกคนที่เข้ามารู้จักพระองค์ พระโลหิตของพระเยซูไหลพระองค์ทนทุกข์อับอายในที่สุดพระองค์ต้องตายก็เพื่อล้างบาปของลูกที่กางเขนที่กางเขนลูกแลเห็นความสว่างและความหนักใจอันยิ่งใหญ่ได้หลุดหายเพราะลูกดูกางเขนจึงแลเห็นกระจ่างเดี๋ยวนี้ลูกจึงมีความสุขสบายพระเยซูถูกตรึงที่กางเขนรับบาปรับเวรแทนลูกพระองค์สำแดงความรักเมตตาความรักใดไม่เปรียบปานพระองค์ทนทุกข์มากมายเหลือคิดตัวลูกเป็นหนี้พระคริสต์ ลูกขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนหรือเปรียบเทียบ ชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ลูกๆทุกคน ที่จะ รักและ เดินตามทางของพระองค์ตลอดไปจะไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดเมตตาอย่าได้ทอดทิ้งลูกทุกคนที่จะ ปกป้องคุ้มครองให้ลูกทุกคน ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆและโรคเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะไม่มาทำให้ลูกมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรง เมตตาลูกทุกคนตลอดมาพี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามา และ อธิษฐานทูลต่อพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆ เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยให้จบสิ้นลงและขอให้ภัยจากธรรมชาติ และภัยจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้จงหมดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าที่จะไม่ทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องเสียชีวิตทั้ง เขมรและ ประเทศไทยขอให้ทุกคนได้รักกันช่วยเหลือกันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับ รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเลือกตั้งนี้ ขอให้พระองค์นั้นได้เมตตาสงสารประเทศไทยที่จะส่ง ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในการรับใช้และเป็นผู้นำของประเทศ ที่มาจากพระองค์ที่ประเทศไทยจะได้อยู่อย่างสันติและมีความสุข เสียทีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ปัญหาทั้งทุกอย่างหมดไปให้คนไทยรักกันและลูกขอฝาก ประเทศอิสราเอลและประเทศสหรัฐไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทั้งสองประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติ ขอให้พระองค์ทรงเมตตาประเทศสหรัฐ ซึ่งมีหลายรัฐที่ได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรง ที่จะ ไม่เกิดขึ้นอีก พระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างมอบไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำ ลูกขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ